สบายดีทุกคนยังดีตอนหักเขาออ AB, กา่าซูซองเอบีกนะาง์ตาลาหูเนาะเ่อได้เปิดคิดโดน,นเราไหมนี่เอบีมาเปิดคิดย่องว่าอะ <c oughs> มีลูกค้าโทรหาพี่น้องมีลูกค้าโทรหาว่าอะรถลูกค้าเนี่ยขี้ไปขี้ไปเลยก็มันติดบัวได้ประสานดักอยู่กลางทางเนะาะโทรหาเอบีเลยก็อยากให้เอบีไปเบิรงให้เนาะ của tang khơi, bay đang nổ sài hiện nay, anh đã các cháu thu hái vào lót, nấm, lót cao đen, lợp mái nhà mũng, và lót vật tít và dần vật lê, ship bay bưng hải nọ, đại gia thang này đến này ab này chủ, chủ theo, này tổ mương chủ kiệt ab ở thì ab ship ở chủ kiệt bằng đường thang ab ship anh đã ship hải tham quan sông bay đến này ออกมาจากอนาตรงเมืองเหรอเนาะตรงนี้เกิดนึงของซีฮวดแหละซีฮวดกันนาบางที่ขาเจ้าบาหวานนะเลิกข้าเจ้าขี่มาแล้วก็ได้ผลเนาะแต่ก่อนอื่นเมื่อใดเอกปิยาใครทั้งผู้ชงเบิงอนาบรรยากาศนี่บรรยากาศนี่ยอุ้ยสวยงามที่สุดเลยมีแมงจักจั่งมีแมงหงหองเนาะพี่น้องอุ้ยเป็นทางลำบากนิดนึง เบรกนี่แหละพี่นอ้องอนาเขาเป็นเขาให้เบรกเกี่ยวกันอนาการบริการดิต้องเอาชิ้นเอาใจลูกค้าเนะเาะชิ้นเดียวใจปลาสชุ่มชิ้นเอาใจพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาต้องหายุ่งใสก่อชิ้นดีไปเดียความสะดวกสบายของเขาเนาะเพราะว่าการจังเป้งมันจะเจอะว่าไงไงถ้าว่าเขาบ๊อบไปก่อนนะบุมีคอนอนะนะเอามาได้หนนะเพราะรถนี่เวลาเด็กเวลาบ๊อเพนี่เขาขี่รถมันสบายพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าเวลาเพมาเน,ะนาะอนณาเขารถสิ่ขีเ่เขาเนี่ยมั่งบ่แพลเนาะเขาอยู่กับบ่แพผลนะรถจักรมอเตอร์ไซค์เขาอยู่กับโอ้เซุกควันระบาดเลยเอ้ยพี่น้องโอ้หนาวแล้วพี่น้องแรงเลยเนี่ยบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆไอ้เชื่ออะไรขอ เลยเลยมาเลี้ยงเลียงเอาหัวผากเตียงเอาขาผาปากโอ้ยมือได้กับห้องแต่เพลงนี้ก็ว่าหูรู้สึกว่าติ๊กใจอ่ะนะเอบีไปเด้เพลงนี้นะหนึ่งคนมันต้องมีหลายท่าแต่สงสารม,มาที่มันมีท่าเดียวเอทุกคนหอนแล้วรถข้าเจ้าเดี๋ยวนี้นะ phun cho con người thang này phun quang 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 น้ำพงน้ำยังมากอเ้ยเป็นนดูเนาะลังบาอยู่ลนจันทร์บ่อยอเอารถไปทิ้งไว้ห่าศูนย์ให้ค่อยไปน่ได้เบรกบทติบุอยไปลมมดเห็นไดเบรกเนี่ยอ๋อเดินกันใช่ไหมุณซาก็เดินเขาเอิ้นวเนี่ยแวน้องา่กะมาลอมาอไปเอาเลยซุงเซยเขาจะกินเหล่าทางในเบิ้งกันเดียวให้น้องเขาเบิ้ง โอเคทุกคนพเราช่วยกับปองไว้ก๋วหกแกแล้วพอซใส่ไ้เป็นหลังไหมรถนี่แหละอเนาะเด้หนี่เนาะแต่ว่าใครเรือนึงพี่น้องก็จะใส่ไปสื่อเบียก็จะใส่ไปสื่อเบียนะเนาะบนรกางเต็มที่วันนี้นะมึอได้นึงเขาไปไหนลูกเอาล้งเบียร์อา เนี๋ยวยูติดยาตัวหนึ่งเอาลังเบียมาแล้วมาส่งเขาลังเบียมาเอาแล้วเบียมาแล้วเอาไปทุกคนคือบอาไปเมื่อกี้เห็นเบิ่ง,งดูพอดีอะนะมาแปลงรถให้เขาพองเขาใส่ไปสื่อเบียอีกโอ้ยซีวิกเอบีเนาะคือว่าบร,ริการทุกที่ <tout S 1> ทุกทางเลยว่ะ เมื ه ه. ่อยพี่น้องเออไปเขาไปส่วงกันเดียวตอนหนฮะอ้หางกงเขาพไปไปเบาตางาเม่ขาค้ายเบี้ยกันเีเขาไปช่งให้ไปไปโอ้ยหลังบัาหลับักลัโอ้ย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 โอมือติ้เลยพี่น้องทุกคนเดี๋ยวนี้อาณาไอบีกับมาหัวเครื่องเนาะคือวอไปมอก้หัน ว่าอุตสาไปแปลงรถให้เขาเนาะว่าอนณารถหมดดักไนอยู่กลางทางไปบ่ได้ยุคไทยแปลงรถแล้วยังใส่ไปซื้อเบียร์คืออาณาเมื่อกี้เอวีไทยให้เบิร์นแหละเนาะเอวีไปซื้อเบียร์ให้เขาแล้วก็แต่เขาก็ให้กินสองสามจอกกักมาพุ่นนางเอกด่าแล้วนี่พุ่นเอ้าสาระคลิปนี้ก็บ่มียังไรเนาะสาระเกะสะกะเละตะสะมันอยู่มันยะพี่น้องแต่ก็ในเด้ก่อฝาก ให้พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้เอบีกัมพาลาฮูเดอ้อพี่น้องเด้อเอาชนะคิปนี้ก่อนหนาใสๆของเอบีก่อนหน้าทุ่ผูงไปก่อน <c oughs> <c oughs>